โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์แต่ละทุกท่านนะครับวันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily อย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Wave จากเซิร์ฟเวอร์ Garena หรือว่า Global Server กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงบั๊กที่ผมเพิ่งเจอมาเมื่อประมาณ สอง วันก่อน แต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผมกำลังคิดว่าหรือว่ามันเป็นผมคนเดียวที่เจอ แล้วก็เลยไม่ค่อยกล้าทำคลิปเท่าไหร่ แต่เมื่อวานนี้นะครับในกลุ่ม Official หลักของ Black Clover M เนี่ยมีการพูดคุยเกี่ยวกับในส่วนตัวของบั๊กตัวนี้ แล้วก็มีหลาย ๆ คนเนี่ยเจอประสบปัญหาเดียวกันนะครับเป็นผู้ร่วมชะตากรรม แล้วก็บางคนก็เจอบั๊กอีกตัวหนึ่งเออเพราะว่าผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยตอนที่ผมเล่นมาตลอดเนี่ยมันยังไม่เจอบั๊กอะไรที่แบบว่าส่งผลกระทบขนาดนี้เลย แต่ว่าตั้งแต่อัปเดต patch Black Asta เข้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเร่ง patch หรือว่าอะไรนะแม่งบั๊กรัวๆเลยนะโอเค ก่อนที่เราจะไปฟังแล้วกันนะครับว่าเป็นบั๊กอะไรผมขอแนะนำร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยเพราะร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ร้านเขาเปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี แล้วก็รับเติมทั้งตัวของ Black Clover M แล้วก็ One Punch Man World ด้วยแล้วก็ล่าสุดนะครับของ Black Clover M เนี่ยทาง Maru Shop เนี่ยเป็น partner กันกับทาง Garena เลยสามารถใช้แค่ เอ ไอ ดี ในการเติมเกมนะครับแล้วก็เติมเงินเนี่ยภายใน หนึ่งถึงสอง นาทีแค่นั้นแล้วก็แพ็กเกจเนี่ย ถูกมากๆนะครับขอย้ำว่าถูกมากๆเลยนะครับเนาะมีแพ็กเกจล่าสุดที่เป็นของตัว Black Asta อะไรเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็เผื่อใครหาในส่วนของกลุ่มนะครับอ่า Black Clover อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยเนี่ยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยกันครับผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปทั้งสองอย่างแล้วนะครับโอเคมา โอเคบั๊กที่ผมเจอเมื่อประมาณ สอง วันก่อนเนี่ยเป็นบั๊ก quest รายวัน ซึ่งมันส่งผลกระทบสำหรับผมค่อนข้างมาก เพราะว่าเราไม่สามารถรับของรายวันได้ ใช่ไหมปกติเราจะได้รับของรายวันเนี่ยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นเพชรเนี่ยเท่าไหร่ประมาณ สิบ ใช่ไหมยี่สิบครับสามสิบ อ่าแล้วก็บวกกับอีก ห้าสิบ เป็น แปดสิบ เพชรถูกไหมแต่ว่าบั๊กที่ผมเจอเนี่ยคือมันเป็นบั๊กที่ login รายวันมันไม่ติด แล้วก็จะมีอีกอันนึงอ่ะที่มันเป็นแบบว่าอ่าไอตัวนี้อ่าไอไอตัวท้าทายจำกัดเวลา สอง อันนี้มั้งที่ผมเจอก็คือมันไม่สามารถเล่นได้มั้งนะครับคือท้าทายจำกัดเวลา แล้วก็ตัวนี้กลายเป็นว่าผมไม่สามารถรับของอันสุดท้ายหรือว่า สอง อันนี้แหละได้ ผมก็เลยรู้สึกว่าเชี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะหรือว่ามันติดบั๊กเฉพาะเราหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหรือว่าเรารับไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าโดยปกติอะถ้าเรารับของ quest รายวันทั้งหมดอะ ปกติมันจะไม่ reset มันจะ reset เป็นรายวันใช่ไหมแต่ว่าไอ้พวกระดับกลางเนี่ยหรือว่าระดับสูงเนี่ยเมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย quest มันจะ reset ทันที อันนี้เราเข้าใจใช่ไหมแต่ว่า quest รายวันเนี่ยปกติถ้าเราทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะล็อกเพื่อรอพรุ่งนี้อย่างเดียว ผมก็เลยคิดว่าเชี่ยแม่งติดบั๊ก แบบติดบั๊กแล้วอะอะไรประมาณนี้แต่ว่ายังไม่กล้าทำเพราะว่ายังไม่มีใครมาแบบว่าโพสต์ในกลุ่ม Official ว่าเอ้ยมีใครโดนบ้างอะไรประมาณนี้เพิ่งเจอมาแล้วก็คราวนี้มีคนมาโพสต์เหมือนกันว่าเจอเหมือนกันเลยไม่ติด login นะครับ login เนี่ย login ไม่ได้แล้วก็ทำ quest จำกัดเวลาอันเนี้ยไม่ได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็บางคนบอกด้วยว่าไอตัวท้าทายจำกัดเวลาตัวเนี้ยไม่ reset แต่ว่าผมยังไม่เคยเจอนะแต่ว่าผมไปอ่านคอมเมนต์มาเขาบอกว่าตัวเนี้ยบางคนก็ไม่ reset อ่าแต่ผมเนี่ยติดปัญหาตรงแค่ quest รายวันเนี่ยมันไม่สามารถทำได้แค่วันเดียวก็คือสองวันก่อนแล้วก็เมื่อวานเนี่ยเห็นคนมาโพสต์เหมือนกันก็เลยแบบรู้สึกว่าเออออกมาบอกเพื่อนๆแล้วกันว่าเผื่อใครเจอบ้างอะไรประมาณนี้เพราะว่าบางคนอาจจะเจอแล้วก็เอาไปส่งอันเนี้ยให้ทางแอดมินเขาแก้ไขประมาณนี้เพราะว่าตอนเจอนี่ก็คือหน้าสั่นเหมือนกันนะว่าเอ้าทำไมกูทำ quest รายวันไม่ได้วะอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเพิ่งเจอมาเลยนะก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะเผื่อใครเจอบั๊กอะไรที่แปลกๆเนี่ยเอามาแชร์กันหน่อยเพราะว่าผมก็เพิ่งเจอบั๊กอันเนี้ยที่รู้สึกว่าเป็นผลกระทบต่อตัวเกมค่อนข้างมากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันติดสัก สองสาม วันเนี่ยน่าจะแย่พอสมควรเลยโชคดีที่มันติดแค่วันเดียวแล้วก็พอเปิดวันมาเนี่ยมันก็ reset ใหม่แล้วก็สามารถทำอะไรทุกอย่างได้หมดเลยก็เลยเจอแค่วันเดียวนะก็เรามาแชร์เพื่อนๆดูแล้วกันนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ